สวัสดีค่ะ รวมพันไม้บ้านสวนริมคลองนะคะ เจอกันอีกเช่นเคยค่ะ รอบนี้แบ่งปันบอนสีสวยๆนะคะ วันนี้มาลงคลิปรอบวันเสาร์นะคะ รอบวันเสาร์ก็จะมีรอบส่งอีกครั้งหนึ่งไหมในครั้งนี้จัดส่งเป็นรอบวันจันทร์นะคะ รอบนี้จัดส่งให้วันจันทร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะ จัดหาไม้ให้แพ็คไม้จัดหาไม้ให้1วัน แล้วก็จะจัดส่งให้ในรอบวันจันทร์ เดี๋ยวจะมีรายการไม้หลากหลายรายการเลยนะคะ ของที่สวนวันนี้จะเป็นไซส์โตกระถางใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ไม้เก่าไม้ใหม่ไม้ยุคกลาง แล้วก็ไม้ โบราณโบราณใครที่ชอบสะสมไม้เก่าๆโบราณโบราณก็มีนะคะ ที่สวนจะเป็นใบหกใบยาวเสียส่วนมากอะค่ะ เป็นไม้ทรงโบราณไม้เก่า ใครชื่นชอบแม่ๆคนไหนชื่นชอบต้นไหนนะคะ ก็จดรายการไม้แล้วก็โทรสอบถามมาได้หรือว่าจะทักไลน์ก็ได้นะคะ เบอร์นี้ 0937253482 นะคะ ชื่นชอบต้นไหนก็จดรายการไม้แล้วก็โทรหรือทักไลน์มานะคะ จะเป็นค่าส่งเนี่ยของที่สวนจะส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ไม่ถอดไม่ล้างรากไม่หุ้มตุ้มนะคะ ถ้ายังไม่มีเวลาก็วางต่อ อยู่ในกระถางแบบนี้ค่ะ ได้อีกยาวๆเลยวางไว้ ร่มชายคาใต้ร่มไม้ก็ได้นะคะ เพราะว่าที่สวนจะเป็นไม้ส่วนมากจะเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้เลี้ยงธรรมชาติอะค่ะ เอาไปก็เลี้ยงต่อยาวๆได้เลย เป็นค่าส่งเหมาอยู่ที่ 69 บาทนะคะ เป็นงานส่งกระถางใหญ่ไซส์ใหญ่ ค่าส่งนี่คือถ้าใครสั่งต้นเดียวก็ส่งนะคะ เป็นค่าส่งให้ 60 บาท 60 ถ้าเป็นรับ2ต้นขึ้นไปก็จะคิดค่าส่ง 69 บาทนะคะ คือคุ้มแน่นอนเลยค่าส่งเนี่ย เพราะว่าค่าส่งตามจริงแล้วเพราะมันเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะคะ ค่าส่งก็อาจจะสูงหน่อยของที่สวนเพราะเป็นไม้ไซส์ใหญ่ไซส์โตนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้มีต้นไหนมาแบ่งปันบ้าง ใครชอบต้นไหนก็เดี๋ยวเลือกดูนะคะ จุด รายการชื่อไม้แล้วก็โทรสอบถามมาได้หรือว่านะคะ ถ้าใครหาต้นไหนอยู่วันนี้ยังไม่มีมาในคลิปก็สอบถามมาได้นะคะ เผื่อว่าที่สวนมีจะได้ส่งพร้อมกันในรอบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นแรกกันก่อนเลยต้นนี้เป็นบอนกาบเป็นบอนกาบตัวเก่านะคะ แต่อันนี้เขาโตแล้วเขาทิ้งกาบไปเลยเป็นไม้เริ่มลงหัวแล้วนะคะ ต้นนี้วิรัญญาค่ะ สีชมพูหวานสวยๆเลย วิรัญญาต้นนี้เอาไปที่80นะคะ วิรัญญาต้นนี้เอาไปที่80นี่สีชมพูหวานไม้ใบไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเขาเลี้ยงอยู่ธรรมชาติแต่ว่าสร้างหัวแล้วนะคะ ต้นนี้สวยสีชมพูใครชอบชมพูหวานๆเก็บได้เลย แล้วก็ต้นนี้ก็เป็นไม้เก่านะคะน่าเก็บเหมือนกัน ต้นนี้ชื่อว่าพญามัจจุราชค่ะ เขาจะเป็นสีออกแบบแดงเข้มใบมันๆแบบนี้เลยค่ะ ใบหนาแข็งนะคะ ต้นนี้พญามัจจุราชก็เอาไปที่80ค่ะอันนี้พญามัจจุราชค่ะ เป็นไม้เก่าเหมือนกันตัวนี้ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็น เป็นผู้หญิง <laughs> ผู้หญิงชื่อในตับสงกรานต์ค่ะ ชื่อว่านางลากสูตร นางลากสูตร อันนี้เป็นงานสองต้นนะคะ ในกระถางเป็นงานโกสองต้นเขามีโหนมาแล้วโหนก็โตแล้วนะคะ เอาไปลงกระถางใหญ่ๆก็ได้ต้นนี้ เพราะว่ามันฟอร์มมันใหญ่แล้วนี่อยู่ในกระถาง5นิ้ว นางลากสูตรต้นนี้ฟอร์มกอ2ต้นเอาไปที่100บาทค่ะนี่ต้นใหญ่เลยนะคะ ป้ายสวยด้วย อันนี้นางลากสูตรหนึ่งในนางสงกรานต์นะคะหนึ่งในตับนางสงกรานต์ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นไม้แปลกอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่สวนเก็บ เขาชื่อว่าพัดกับค่ะ ต้นนี้พัดกับนี่เขาจะแปลกตรงที่ว่าหูเขาจะมีหูรอบตรงสะดือใบนะคะเขาจะมีหูยิ่งโตหูจะยิ่งเยอะนะคะ แล้วก็เขาจะเป็นอยู่แค่เป็นหูอ่ะเขาจะเป็นอยู่ตรงแค่สะดือแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตอนถ้ายิ่งหัวแก่นะคะ ตรงเนี้ยหน้าใบตรงเนี้ยเขาจะดำตรงแล้วก็ข้างล่างเขาจะมีหูอธิบายยากต้นนี้แต่สวย เป็นไม้ที่ว่ามีจำนวนน้อยไม่ค่อยเห็นมีใครมีกันนะคะ ต้นนี้พัดกลับนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ เก็บไปได้ยิ่งโตยิ่งสวย ยิ่งหัวแก่ยิ่งสวยนะคะ ต้นนี้สีก็จะสวยแล้วก็ เด่นนะคะเขาเด่นตรงที่ว่าสะดือใบอะค่ะ ต่อไป ต้นนี้พัดกลับเอาไปที่100บาทนะคะ งานต้นนี้สวยรับรองเลยค่ะ ถ้าใครชอบไม้ลักษณะนี้เก็บไปได้ค่ะ หายากด้วยตัวนี้ ส่วนต้นนี้ก็เป็นไม้แปลกอีกต้นหนึ่งค่ะ ที่สวนจะชอบเก็บของแปลกๆเนี่ยค่ะ ต้นนี้จะเป็นชื่อว่า รัศมีนาคานะคะ รัศมีนาคาตอนแรกเขาตอนเล็กๆเขาจะมี เหมือนกาบเหมือนแข้งอะค่ะ ตรงนี้แต่พอโตมาเขาจะหลุดแต่ทรงใบก็จะยาวเป็นแบบนี้เลยนะคะ ยาวแล้วก็ขอบใบหยักแต่ที่แปลกอีกอย่างหนึ่งคือเนี่ยค่ะ ใบต่อไปเขาจะเป็นลักษณะใบแปลกๆแบบนี้ขึ้นมา บางใบก็เป็นบางใบก็ไม่เป็นนะคะ มันเหมือนไม้คล้ายไม้มีแข้งอะค่ะ บางใบบางต้นบางก้านก็เป็นแต่บางก้านก็ไม่เป็นเนี่ยค่ะ อันนี้เริ่มแปลกมาแล้วนะคะ ใบล่าสุดของเขานี่รัศมีนาคานะคะ ไม้แปลกหายากต้นนี้เอาไปที่100บาทนะคะ เอาไปที่100บาท ใครสะสมตัวแปลกๆชอบไม้แปลกๆเลี้ยงตัวบอนสีแปลกๆก็เก็บได้นะคะต้นนี้มีมาแค่ต้นเดียวเลยวันนี้ ส่วนต้นนี้จะเป็นพญาวานอนค่ะพญาวานอนอันนี้ก็สวยเป็นไม้ที่มีหูดกเหมือนกันตอนโตเนี่ยเขาจะมีหูเหมือนกันมีติ่งมีหู เคยได้ยินว่าเขาบอกว่าถ้าไม้มีหูเนี่ยเหมือนจะเป็นไม้เป็นสิริมงคลนะคะมีติ่งใต้ใบมีหูใต้ใบบอนสีนี่พญาวานอนต้นนี้นะคะตอนกัดหน้าเนี่ยเขาจะออกชมพูทั้งใบเลยอันนี้ก็เริ่มเต็มมาทั้งใบแล้วนะคะพญาวานอนต้นนี้เอาไปที่140ค่ะพญาวานอนตัวนี้ก็ไม้จำนวนน้อยนะคะยังไม่ค่อยมีกันเลยพญาวานอน มาดูต้นนี้กันโตค่ะต้นนี้ไม้เก่านางสีดาลุยไฟค่ะนางสีดาลุยไฟไซส์โตมากนี่เลยค่ะสูง 40-50 เซนได้ค่ะสุดปลายใบ ต้นนี้นางสีดาลุยไฟเอาไปที่ 120นะคะ เอาไปที่120นี่ไซส์ใหญ่ ๆ เลยส่ง แบบไซส์สูงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ทั้งกระถางเลยไม้ไซส์โตนะคะ ต้นนี้นางสีดาลุยไฟเขาจะกัดออกหน้าน้ำตาลแล้วก็เม็ดชมพูนะคะ นี่ ดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นมโหสถชาดกค่ะ ต้นนี้ออกหน้าชมพูนะคะ แล้วก็ ป้ายเหมือนเป็น half half เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะใบใหม่ ใบนี้ก็มา half half ตัวนี้หายากมโหสถชาดก ที่สวนเคยให้ดูต้นแม่เลยนะคะ วันก่อนโตใหญ่สวยมาก ถ้าเป็นเต็มฟอร์มจริง ๆ เป็นไม้ไซส์ใหญ่ เป็นไม้แบบไซส์เหมือนคล้ายๆจำพวกปีกกินนารีอะไรแบบนี้ค่ะ ไม้เก่าเขาจะแบบไซส์ใหญ่ ๆ ฟอร์มสวย ฟอร์มพุ่มสวยอะค่ะ ต้นนี้มโหสถชาดกนะคะ เอาไปที่140หายากนะคะ ต้นนี้ แล้วก็ไม้ก็เริ่มสร้างหัวแล้ว นี่เขาจะมีหูใต้ใบเหมือนกันนะคะ ไม้จำพวกนี้ไม้เก่าๆเขาจะเป็นไม้ที่แบบมีหูใต้ใบ แล้วก็เป็นไม้ที่สวนชอบอะค่ะ สะสมตัวที่แบบเลือกที่มีหูใต้ใบ ถ้าตัวไหนมีหูใต้ใบนี่จะรีบเก็บเลยค่ะ นี่สวยนะคะ มโหสถชาดกเก็บไปได้เลย ถ้าใครยังไม่มีเก็บ มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นไม้แปลกอีกต้นค่ะ หลวงพ่อแช่ม เดี๋ยวถ้าหาต้นรูปต้นแม่เจอนะคะ จะแปะรูปต้นแม่ไว้ให้ดู หลวงพ่อแช่มไม้แปลกอีกต้นหนึ่งหายากนะคะ ต้นนี้ นี่เขาจะเป็นกาบแบบกาบเต็มใบแบบนี้เลยค่ะ หลวงพ่อแช่ม ต้นนี้เอาไปที่ จำนวนน้อยนะคะ ต้นนี้เอาไปที่120แล้วกันค่ะ หลวงพ่อแช่ม ตอนโตกัดสีสวยมากนะคะ ต้นนี้หลวงพ่อแช่ม มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นสิริมงคลดีค่ะ เป็นไม้ชื่อแบบเป็นสิริมงคลเลย เห็นแค่ชื่อก็รู้เลยค่ะ ต้นนี้สิริมงคลดีเอาไปที่80ค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นไม้ เขามีหัวแล้วนะคะ นี่ไม้ฟอร์มไม่ใหญ่ มันจะเป็นไม้ฟอร์มใบก็จะเรียวแบบนี้เลยค่ะ ดูหูมีหูใต้ใบด้วย ต้นนี้ชื่อว่าเพลงพินค่ะ เพลงพินเป็นไม้ที่สวน เพิ่งได้มาไม่นานเหมือนกันนะคะ แต่ต้นนี้ก็ กัดสีแล้ว เพลงพินต้นนี้เอาไปที่120นะคะ เอาไปที่120เขาเป็นไม้สร้างหัวแล้ว เป็นไม้ฟอร์มไม่สูงนะคะ ต้นนี้เขาจะเป็นฟอร์มใบดก แต่ว่า ฟอร์มไม่ได้แบบสูงมากอะค่ะ ฟอร์มเขาจะออกแบบกลางๆ compact เตี้ยๆแบบนั้นนะคะ ประมาณนั้น นี่เพลงพินนะคะ สวยกัดสีสวยต้นนี้ แล้วก็ใบก็จะแหลมยาวเรียวยาวแบบนี้เลยค่ะ ส่งให้ทั้งกระถางอยู่ในกระถาง6เลยอันนี้ ต่อไปมาดูต้นนี้กันต่อ อันนี้เป็นงานโกนะคะ งานโกมี2ต้นในกระถางเป็นไม้หัวค่ะ เป็นไม้หัวยุบขึ้นมาใหม่ ต้นนี้ชื่อว่าเจ้าหญิงเกตนลินดูความป้ายนะคะ ป้ายเหลือง ป้ายเหลืองเหมือนเหลืองทองเลยค่ะ แล้วก็หน้าใบก็จะเป็นแบบสะโพกกว้างแบบนี้เลย เหมือนสะโพกกระเบนนะคะ ช่วงนี้ไม้สะโพกกระเบนนี่มาแรงมากค่ะ มีแต่ลูกค้าตามเก็บตัวนี้จะเป็นเจ้าหญิงเกตนลินนี่เขาจะป้ายนะคะ ป้ายออกแบบเหลืองทองเลย งานโกในกระถางนะคะ2ต้นในกระถางต้นนี้เอาไปที่150ค่ะ เจ้าหญิงเกตนลินเอาไปทำฟอร์มโกได้เลย นี่ มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นไมยราบไล่มนค่ะ ไมยราบไล่มน ไมยราบไล่มนดูชื่อแป๊บนึงไมยราบไล่มนต้นนี้เอาไปที่80นะคะ ฟอร์มมันไม่โตมากแต่ไม้ก็เริ่มสร้างหัวแล้วนะคะ ต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ ไมยราบไล่มน ส่วนต้นนี้ก็เป็นไม้เก่าอีกต้นหนึ่งค่ะ ไม้เก่าต้นนี้จะชื่อว่าคุ้มเกล้าค่ะ เป็นไม้เก่า นี่มีหูใต้ใบด้วยไม้เก่าๆส่วนมากเขาจะมีหูใต้ใบนะคะ คุ้มเกล้า คุ้มเกล้าต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ ชื่อดีมากคุ้มเกล้าไม้เก่านะคะ เอาไปที่80นี่ไซส์ก็ไม่เล็กนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นงานโกมุลลับเลค่ะ มุลลับเล งานโกเยอะ จำนวนต้นนี่คือ1 2 3 4 5ประมาณ5ต้นนะคะ ในกระถาง5โหนเลยในกระถางมุลลับเล มุลลับเลต้นนี้เอาไปที่170นะคะ170เอาไปเปลี่ยนลงกระถางเบอร์10ได้ค่ะแม่ๆถ้าใครรับนะคะ เอาไปลงกระถางเบอร์10ได้มุลลับเลต้นนี้ทำงานคอสวย นี่ คุ้มเลยค่ะ ได้ไปหลายโหนหลายต้นเลยคุ้มส่งให้ทั้งกระถางด้วย มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นศิลาเพชรค่ะ ศิลาเพชรวันนี้มีมาว่าง1กระถางนะคะ เอาไปที่80ค่ะ ศิลาเพชรเอาไปที่80กัดเม็ดสวยๆเลย ส่วนต้นนี้จะเป็นโพแก้วค่ะ โพแก้วสีชมพูหวานสวยๆ โพแก้วอันนี้เอาไปที่70ค่ะ โพแก้ว70มาดูต้นนี้ ต้นนี้เป็นยักษ์ค่ะ ยักษ์เท้ามโหธร เท้ามโหธรเอาไปที่อันนี้เป็นยักษ์หน้าม่วงนะคะ ยักษ์เขาจะออกหน้าม่วงแบบนี้เลย เท้ามโหธรหายากนะคะ ตัวนี้หายากกว่า ยักษ์หลายๆตัวอยู่เท้ามโหธรยิ่งกัดสียิ่งสวยนะคะต้นนี้เท้ามโหธรต้นนี้เอาไปที่120ค่ะ120นะคะ ยักษ์เท้ามโหธรเขาจะออกหน้าม่วงๆสวยนะคะต้นกัดสี ต่อไปต้นนี้จะเป็นพระซุ้มเรือนแก้วค่ะ ไม้อยู่ในตับพระนะคะ พระซุ้มเรือนแก้วเขาจะเป็นสะโพกอ้วนๆสะโพกกระเบนเหมือนกันค่ะต้นนี้สะโพกกระเบน แต่ตอนกัดหน้านี่จะออกชมพูกระดูกดำกระดูกเข้มนะคะ ชมพูทั้งใบแล้วก็กัดกระดูก พระซุ้มเรือนแก้วใครยังไม่มีเก็บนะคะต้นนี้เอาไปที่130ค่ะ พระซุ้มเรือนแก้ว นี่ ตัวนี้ถ้ากัดสีแล้วสวยมากเลยค่ะ ตัวนี้พระซุ้มเรือนแก้ว ต่อไปต้นนี้มีว่างมาหนึ่งต้นนะคะ สวยมากหนึ่งเดียวในจักรวาลไม้เลนะคะ ต้นนี้มีว่างมาหนึ่งต้น กัดสีแบบ สุดเลยต้นนี้ ใครชอบสีแดงนะคะ เก็บได้เลยต้นนี้ตอนนี้ราคาไม่แรงเหมือนแต่ก่อนหนึ่งเดียวในจักรวาลไซส์กระถาง6โตๆเลยนะคะ นี่ไซส์โตเลยต้นนี้เอาไปที่250นะคะหนึ่งเดียวในจักรวาลใครยังไม่มีเก็บแล้วก็ชอบไม้หน้านี้นะคะ เก็บไปได้เลยรับรองไม่ผิดหวังค่ะเลี้ยงไม้ตัวนี้หน้าสวยแบบ สวยค่ะ แล้วก็เลี้ยงไม่ยากด้วยเลี้ยงนอกตู้ก็ได้เลี้ยงธรรมชาติได้เลย ต่อไปมาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้เป็นไม้เก่าแต่ที่สวนคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะเจ้าจักรพรรดิตัวไม่ป้ายอ่ะนี่มีหูใต้ใบด้วยต้นนี้เอาไปที่100 บาทค่ะเจ้าจักรพรรดิ ไม้เก่านะคะเป็น2ต้นในกระถางนี่ค่ะเป็นงานโก2ต้นในกระถางเอาไปที่100 บาทค่ะ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นไม้เก่านะคะไม้เก่าชื่อว่ากาบแหลมทองชื่อว่าแหลมทองนะคะต้นนี้เป็นฮานหัวยุบเพิ่งขึ้นมามี3 4โนนะคะอันนี้โนเล็ก2เป็นงานโกแล้วล่ะค่ะเอาไปทำโฟมโกได้ต้นนี้ใครสะสม สายสะสมตัวเก่าๆนะคะเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยบางสวนเขาก็ไม่ค่อยทำกันแล้วนะคะต้นนี้แหลมทองงานโกเอาไปที่100ขอไปที่120นะคะที่120งานโกสูงไม้ตัวนี้เป็นไม้ฟอร์มสูงนะคะบอนเก่าฟอร์มสูงสูงประมาณ 40-50 เซนเลยค่ะนี่กาบแหลมทองหรือว่าแหลมทองนะคะต้นนี้เนี่ยหน้าใบเขาสวยแบบนี้เลย ตัวนี้เขาไม่ได้โดดเด่นแต่ว่าเน้นที่ว่าใครชอบสะสมไม้เก่าๆอะค่ะแนวบอนเก่าๆมาต้นนี้ก็เก่าเก็บอีกต้นหนึ่งไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะในท้องตลาดต้นนี้อาจารย์จูค่ะต้นนี้อาจารย์จูไม้เก่าในตับขุนช้างขุนเพน ใครที่ว่าสายสะสมช่วงนี้ของเก่ามาแรงนะคะของเก่ามาแรงมีลูกค้าตามหา บอนเก่าเยอะเลยค่ะเหมือนเป็นสายสะสมสายอนุรักษ์อะค่ะต้นนี้อาจารย์จูเขาจะเป็นทรงถ้วยแบบนี้นะคะทรงถ้วยแล้วก็ ก้านมีสะพานนะคะ ตัวก้านเขาจะมีสะพานของเทเลยต้นนี้อาจารย์จูใครรับนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ยุบไม้หานหัวตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นแหละค่ะ ที่สวนไม่ค่อยได้ขายไม่ค่อยได้ทำจำนวนต้นนี้ แต่อันนี้เขายุบแล้วก็ขึ้นมาเห็นแบบฟอร์มสวยๆไซส์แบบโตเลยสูงเนี่ยค่ะ ดินยุบไปครึ่งกระถางแล้วต้นนี้อาจารย์จูเอาไปที่140นะคะ ขอไปที่140เพราะมันเป็นงานเก่างานอนุรักษ์จริงๆเลย ถ้าไม่เก็บไว้เนี่ยมันจะหายสาบสูญไปเลยนะคะ นี่ ที่สวนก็มีเก็บ ตอนนี้ก็หมดนะคะ มีแค่ต้นนี้ต้นเดียว แล้วก็จะมีหัวอยู่อีกหัวหนึ่งเดี๋ยวจะผ่าทำจำนวนนะคะ เราสายอนุรักษ์อยากจะเก็บบอนเก่าหลายๆตัวเลยค่ะ บางตัวเนี่ยเหมือนนางสีมาลาอะไรแบบนี้ไม่รู้หายไปไหน เคยซื้อมาราคาสูงนะคะ แต่ก่อนเนี่ยบอนเก่าๆอ่ะชอบที่สะสมตัวเก่าๆ แต่พอบางทีเราลืมดูอะค่ะ หัวเขายุบไปบางทีก็เน่าไปเลยก็มีนะคะ ซื้อมาแบบ ไซส์เล็กๆแต่ก่อนก็700-800อะค่ะ แต่ ถ้าเราแบบลืมดูแบบนี้หลายๆตัวก็มันก็หายไปเลยอะค่ะ นี่ตัวนี้เป็นอาจารย์จูนะคะ ถ้าใครชอบก็เก็บไปได้นะคะ มีมาแบ่งแค่ต้นเดียว นี่มาดูต้นนี้กันโต ต้นนี้จะเป็นไม้ ไม่ถึงกับ เก่านะคะ ต้นนี้จะเป็นไม้ยุคกลางยุค ไม่นานนะคะ ประมาณปีก่อนต้นนี้ชื่อว่าจระเข้3,000ค่ะจระเข้3,000ต้นนี้ยังมีราคานะคะ เป็นไม้ที่ยังจำนวนน้อยต้นนี้เป็นไม้หายาก ขอบต่อไปเนี่ยใบก็จะกัดแดงนะคะ แดงทั้งใบแล้วก็ขอบใบเนี่ยเป็นหยักหยักหยักเหมือนจระเข้ประมาณนั้นนะคะเขาเลยน่าจะให้ชื่อว่าจระเข้3,000ต้นนี้เอาไปที่140นะคะจระเข้3,000เดี๋ยวถ้ามีรูปต้นแม่ที่สวนจะแปะรูปต้นแม่ไว้ดูนะคะจระเข้3,000ไม้หายากนะคะตัวนี้ มาดูต้นนี้ต้นนี้พญานครศรีค่ะ วันก่อนลุงพญานครศรีมี แม่ทักกันเข้ามาหาพญานครศรีอยู่ นี่วันนี้มีมาแบ่งอยู่1ต้นนะคะ แต่อันเนี้ยใบน้อย มีใบเดียวกับ1โหลดนะคะ เป็นไม้ลงหัวและสร้างหัวแล้วนะคะ เนี่ยใบเขาก็เริ่มกัดหน้ากัดลายมาแล้วนะคะ ต้นนี้พญานครศรีเอาไปที่150นะคะ เป็นไม้หัว ไม้มีหัวแล้ว นี่เลยค่ะ150มีมาแค่กระถางเดียวนะคะ วันนี้พญานครศรี เป็นไม้ที่โตไม่ค่อยทันเลยค่ะ มีลูกค้าทักมาหลังบ้านนี่เยอะเลยต้นนี้พญานครศรีนะคะ ส่วนต้นนี้ก็วันก่อนลงคลิปไปนะคะ มีแม่ๆจองกันเข้ามามีอยู่ ต้นนี้พญาช้างไทยค่ะพญาช้างไทยนี่หน้าช้างแล้วก็ออกงวงแบบนี้เลยพญาช้างไทยวันนี้ก็เป็นงานหัวเหมือนกันต้นนี้ก็เป็นงานลงหัวใบไม่เยอะนะคะ ใบไม่เยอะแต่ ไม้สร้างหัวแล้วพญาช้างไทยต้นนี้เอาไปที่ไม้หายากนะคะต้นนี้ เอาไปที่150นะคะพญาช้างไทย เขาจะกัดหน้าช้างแบบนี้เลยออกหน้าช้าง นี่เป็นงวงเป็นงวงงอนไปเลยค่ะพญาช้างไทยต้นนี้เป็นไม้หายาก มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้นิลพัทค่ะนิลพัทไม้เก่าเหมือนกันต้นนี้หูดุกนะคะต้นนี้เป็นไม้หูดุกอีกต้นหนึ่งนิลพัทต้นนี้เอาไปที่100 บาทค่ะเอาไปที่100 บาทไซส์ใหญ่เลยนี่ไซส์โตนะคะสูง30 40 เซนได้ค่ะต้นนี้นิลพัทนี่เอาไปที่100 บาทนะคะไซส์ใหญ่ๆเลย หูดกใบหนานะคะต้นนี้ไม้เก่า ส่วนต้นนี้เป็นหนุมานค่ะหนุมานอาสาหนุมานหน้าชมพูหนุมานอาสาต้นนี้เอาไปที่80ค่ะหนุมานอาสา80นะคะสีหวานเลยต้นนี้เป็นไม้หน้าหวาน ส่วนตัวนี้ไตรลงสยามค่ะไตรลงสยามต้นนี้เอาไปที่90ไตรลงสยามสีหวานเลยนะคะต้นนี้90 บาทสวยๆเลยหวานๆมาดูต้นนี้กันโตต้นนี้ไก่ค่ะเป็นไก่เจ้าเล่ห์ไก่เจ้าเล่ห์วันนี้มีไก่มา2ไก่มีไก่เจ้าเล่ห์ตัวนี้เอาไปที่70ค่ะไก่เจ้าเล่ห์70นะคะนี่ เขาจะกัดหน้าด่างสีส้มพื้นส้มออกกัดตัวด่างนะคะไก่เจ้าเล่ห์80 70ค่ะ มาดูบอนใบแดงต้นนี้ง้าวกวนอูค่ะง้าวกวนอูใบแดงๆเลยเอาไปที่80ค่ะง้าวกวนอู80มาดูไก่ตัวนี้อันนี้ก็ไก่อีกตัวหนึ่งต้นนี้ไก่ แต่ใบไม่ค่อยสวยเลยนะคะเดี๋ยว ใบมัน โดนช้ำน้ำขอบใบเลยเสีย ต้นนี้ถ้าใครรับเอาไปที่70แล้วกันค่ะไก่แต่ไม้นี่ไม้เริ่มลงหัวแล้วนะคะต้นนี้ไก่สวนแตงค่ะเอาไปที่70นะคะ เด็ดใบออกไปจะ2ใบเลย มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้เทพนรสิงห์ค่ะเทพนรสิงห์ไซส์ใหญ่ๆเลยนี่เทพนรสิงห์ต้นนี้เอาไปที่120นะคะเทพนรสิงห์ กัดหน้าชมพูหวานมากค่ะต้นนี้นี่ไซส์โตเลย120นะคะ ต้นนี้จะเป็นฟอร์มโกสุมาอี้ค่ะสุมาอี้ฟอร์มโก มี3-4โนในกระถางนะคะ3-4ต้นเลยในกระถาง4ต้นในกระถางแล้วก็ แถมโพแก้วนะคะแถมโพแก้วไป1ต้นต้นนี้โพแก้วหน้าชมพูนี่เป็นไม้โกเลยต้นนี้เอาไปที่120นะคะ120สุมาอี้กับโพแก้วเนี่ยรวมมันไปเลย นี่พาไปตามรวมงานเป็นงานโกกระถางใหญ่ได้นะคะเอาไปลงกระถางใหญ่ๆได้เลยต้นนี้สุมาอี้แถมโพแก้ว มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นเก๋อจันค่ะเก๋อจันใบด่างแบบนี้ไม้ในตระกูลฮกหลงนะคะต้นนี้เก๋อจันต้นนี้เอาไปที่90ค่ะเอาไปที่90ไซส์ใหญ่นะคะนี่กัดสีแล้วไซส์โตเลยต้นนี้เก๋อจันนะคะ90 นี่มาต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นดุสิตสวรรค์ ดุสิตสวรรค์กระถางนี้มี2ต้นนะคะ ในกระถางเป็นงานกอ2ต้นใบดุกๆเลย เอาไปทำงานกอได้เนี่ยดุสิตสวรรค์เขาจะกัดสีแบบสะโพก ริมขอบแบบนี้เลย ต้นถ้ากัดสีเต็มเนี่ยจะสวยมากนะคะ ดุสิตสวรรค์ที่สวนเคยลงเป็นคลิปสั้นหน้าช่องให้อยู่ต้นแม่นะคะ สวยมากนี่เขาเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ เป็นงานกอ2ต้นในกระถาง ต้นนี้ดุสิตสวรรค์เอาไปที่120นะคะเอาที่120นี่เป็นกอ2ต้นนะคะ ไม่เล็ก ส่วนต้นนี้ใหญ่มาก อันนี้เป็นไม้หัวยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นไม้ตั้งแต่ปีก่อน2ปีก่อนนู่น ต้นนี้จะเป็นลูกไม้ลูกธาตุบางแก้วนะคะ ลูกธาตุบางแก้ว แล้วก็ยุบงานยุบขึ้นมาใหม่ นี่ไซส์ใหญ่นะคะ ฟอร์มกอ2ต้นในกระถางแต่น่าจะมีโหน่ด้วย เพราะว่าอันนี้ไม่รู้โหน่ไหมนะคะ นี่ใบมันเหี่ยวน่าจะเป็นโหน่แล้วค่ะ ขึ้นมา ฟอร์มกอ2ต้นในกระถาง นี่สูง 50-60 เซนนะคะ นี่ความสูงแบบนี้เลย ถ้าใครรับต้นนี้ลูกไม้ธาตุบางแก้วนะคะ เอาไปที่150ส่งให้ทั้งกระถางเลย นี่ ไซส์ใหญ่สูงมากค่ะ150ต้นนี้คุ้มมากนะคะ แล้วก็หน้าใบสวยด้วยเนี่ยเขาจะกัดด่างๆคล้ายๆกับ ลูกอึ่งอะค่ะ คล้ายๆไม้ตระกูลอึ่ง นี่เขาจะกัดด่างแบบนี้เลยสวยนะคะ สีเขาหวานดี นี่แล้วก็ไซส์ใหญ่ด้วย ต่อไปมาดูอันนี้สุดท้ายรายการของวันนี้นะคะ วันนี้ไม้ไม่ค่อยเยอะ ถ้าใครสนใจต้นไหนเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะคะ เผื่อได้ส่งพร้อมกัน ต้นนี้สุดท้ายรายการ นี่ สวยมาก คิดอยู่นานเลยนะคะ กว่าจะเอาหยิบเอามาแบ่ง แต่เผื่อใครชอบ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังตามหาอยู่เลยนะคะ หลังจากหลวงแม่ค้านี่จะออกใต้แล้วค่ะ แม่ค้า หลังจากเขาตามหาตัวหลวงพ่อวีระนะคะ หลวงพ่อวีระ ตอนนี้ขาดตลาดไปแล้วหลวงพ่อวีระ ตอนนี้ก็เห็นเขากำลังตามหลวงพ่อวิเชียร หลวงพ่อวิเชียร นี่ต้นนี้เลย ที่สวนมีมาแบ่งต้นนี้ แต่ต้นนี้เป็นไม้โจมนะคะ โจมเคยทำจำนวนไปแล้ว แต่ประมาณทำจำนวนไปประมาณเกิน6เดือนแล้วล่ะค่ะ หลายเดือนแล้วประมาณสัก 7-8 เดือนแล้วไม้จะเริ่มสร้างต้นใหม่แล้วนะคะ เริ่มสร้างหัวใหม่แล้ว หลวงพ่อวิเชียรต้นนี้ เป็นฟอร์มกอ2ต้นนะคะ ในกระถางนี่สวยมากแล้วก็ ตอนนี้เขาเริ่มตามหากันนะคะ ใครที่ว่าอยู่ในกลุ่มบอนน่ะจะรู้เลยว่าช่วงนี้ตัวไหนมาแรงช่วงนี้ เขากำลังเก็บตัวไหนอยู่นะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ หลวงพ่อวีระตอนนี้ขาดตลาดไปแล้ว ตอนนี้ก็ใครที่ว่า สายหาไม้สายตามไม้นี่เก็บไว้ได้เลยนะคะต้นนี้หลวงพ่อวิเชียรสวยมากนี่แม่ค้าดูอยู่ประมาณ 3-4 เดือนแล้วค่ะเฝ้าดูอยู่ต้นนี้แต่ ถ้าดูเฉยๆเราก็ไม่ได้ตังค์แต่ถ้าเอามาปล่อยเผื่อใครชอบเหมือนกันเราก็ได้ตังค์นะคะตอนนี้ต้นนี้สวยสุดของสวนเลยหลวงพ่อวิเชียรนะคะนี่ต้นนี้ส่งให้ทั้งกระถางเลยเป็นใบโหก กระดูกดำใบตั้งแบบนี้เลยแล้วเลี้ยงธรรมชาติเลยนะคะต้นนี้ไม่ต้องกลัวอยู่ใต้ต้นมะพร้าวอยู่แบบนี้อยู่นานมากแล้วเขาไม่ค่อยทิ้งใบถ้าทิ้งใบใบใหม่ก็มาทิ้งแบบ ใบจะไม่ค่อยขาดนะคะต้นนี้ยิ่งเป็นงานกอด้วยต้นนี้หลวงพ่อวิเชียรนะคะใครชอบไม้แนวนี้สะสมตัวนี้อยู่นี่กระดูกดำหน้าเข้มสวยมาก นี่วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางนะคะกระถางใหญ่เลยแล้วก็เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยเอาไปวางสวยๆได้เลยต้นนี้รวมส่งให้นะคะเอาไปที่ขอไปที่650รวมส่งนะคะขอราคานิดนึงเพราะมันเป็นไม้ตามหาแล้วก็มันเป็นไม้ประมาณ2 ปี ตั้งแต่ปีก่อน 2-3 ปี กว่าจะเริ่มสร้างหัวแล้วก็ที่สวนก็ทำจำนวนไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เอามาปลูกใหม่นี่ประมาณสัก เกือบปีแล้วล่ะค่ะต้นนี้ปลูกใหม่มาก็ไม้นานอยู่ต้นนี้นะคะแล้วก็สวยด้วยสวยมาก นี่ถ้าใครชอบนะคะเก็บไปได้ต้นนี้650รวมส่งแยกส่งให้ทั้งกระถางรวมส่งไปเลยนะคะต้นนี้ราคารวมส่งนี่สวยมากถ้าใครไม่รับที่สวนก็จะเอาลงโอ่งมังกรกระถางมังกรแล้วก็เก็บไว้ชมจะไม่ผ่าทำจำนวนแล้วนะคะรอบนี้ นี่สวยมากนะคะนี่ใครชอบก็รีบนะคะทักเข้ามาได้กระถางเดียวปล่อยแค่กระถางเดียวเลยหลวงพ่อวิเชียร ถ้าลงกระถางมังกรนี่น่าจะหลักขึ้นหลักพันเลยล่ะค่ะช่วงนี้เพราะเห็นเขาตามหากันอยู่ สำหรับวันนี้นะคะไปก่อนแม่ๆสนใจต้นไหนก็ทักหรือโทรกันเข้ามานะคะ ตามหาตัวไหนอยู่นะคะเผื่อพรุ่งนี้ที่สวน เผื่อที่สวนมีนะคะพรุ่งนี้จะได้จัดหาไม้ให้แล้วก็ส่งให้รอบวันจันทร์นะคะรอบนี้ส่งเป็นรอบวันจันทร์ของก็จะถึงประมาณวันอังคารวันพุธนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนฝากติดตามช่องของที่สวนไว้ด้วยนะคะและขอขอบพระคุณสำหรับการเข้ามารับชมทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ